เขาไม่เกี่ยวดีคักขนาด เกี่ยวดีเกี่ยวงาม
ตกตัดตังลงหน้าผาเอาที่จานนี่นะ
โอ้ โอ้บ้านน้องนภามาจ้ะ โอ้พอดอกรถใหม่แล้วนี่เด้อบ้านน้องนภารถงามๆนี่ เกี่ยวแบบจวดจาดเลย รถแรง รถแรงดี <laughs> จวดจาดข้าวเดียว พูดอ่ะ โอ้ เกี่ยวดีขนาด เกี่ยวดีบ่มีเหียบ่มีโลนเขาก็งาม รถใหม่รถใหม่เพิ่นเกี่ยวงามเกี่ยวดี พูดอ่ะ โอ้รถแรงแดดจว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 ดเลย แดดจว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 ดเลย มันให้ไงลงข้าวเดียวกันแล้ว ทุกคนเป็นให้น้อยๆมันเลยซ่า ให้น้อยๆวนไปวนมา
นี่บ่มันลงให้หน้าบ่เดี๋ยวนี้
เขาจะบอกตัวไปแล้วหนูเนี่ย
ไว้บักแง่อยู่อยู่หั่น
อ่า
นั่นอยู่เลาะเขาอีเกียนั่น
ผู้คนผู้คนที่ให้อ้วนพุดบ้อง
จักหาเดี๋ยวมาให้นั่นใจมุ่นละ
<laughs>
เกี่ยวนี่ออกเราลงหันได้บัดนี้
โฆษณาให้นะยายโฆษณาให้นะ
โฆษณาให้อยู่
อ่านาจะดีไม่แห้งลงของเจ้าก็ได้ แห้งกันแห้งเนี่ย
<laughs> คันดินแห้งแม่นอยู่คันฝนบ่ตกหัวปี
อ่า หน้ารอกกระสร้างกับมันแห้งผมลงของเจ้า แต่ว่ากันมีน้ำต้องเอากัน
คันมีน้ำลงมาได้นั่นแหล้ว
ใจรถไถไปเกียร์ไถนี่แม่มึงแข่งกันด้วยกันดอก
แต่ว่าอัน จ้างคนเกี่ยวยังเบิดหลายกว่า สัวสิมากู้มาดันอยู่หัน
หาแนวอยากแนว
<laughs> เบิดหลายก็รถเกี่ยว โอ้แม่นอันนั้นตัวนี้นะ มาทางนี้ย้อนแสงตัวนี้ คุณแม่ข้าวเดียวแม่ลงไปตะลงข้าวเดียวแม่ อาดลาดเลย อาดลาดเลยข้าวเดียวเลยคุณ เกี่ยวได้ดีเกี่ยวได้งามยังวะ เจ้ารถใหม่ เจ้าเลยเกี่ยวดี เกี่ยวดีเกี่ยวสวยงาม ข้าวเดียวแม่เขาเจ้าลงบางนี้ไหม ฟ้าเพียงเกี่ยวออกก็งามเลย รถใหม่เลยเกี่ยวดีคัก บ่ค่อยเหี่ยเด้ จักสิก็บ่มีเขาเด้ นี่หลอนแกกๆได้ดีนี่นี่ตัวนี้ก็หลอนดี โอ้หลอนดีตัวนี้เนาะ หลอนดีอยู่ มาลังเจ้าก็มีเขาเหี่ยทั้งทั้งเขามันทันได้ลงหลายเขาเจ้าได้เกี่ยวได้ดีคัก บ่คือปีกาย ปีกายนี่โอ้ยเขาลม แล้วซะ ปีนี้เกี่ยวได้ง่ายได้ดีคักรถแรงจวดจวดเอา